เลยที่บ้านอยู่กับใคร
อยู่กับแม่ครับ
อยู่กับแม่
แม่แม่ไม่สบาย
ผมเตรียม
ครับ
ผมเตรียมผมเตรียมของไว้แล้วให้พี่อ่ะเพราะโอ้แม่ไม่สบายเหรอ
ครับพี่
เออมี เลยลงลงนะอยู่อยู่
ตอนนั้นเขาล้มไงพี่
เลยอ่านี่อ่ะ นี่นี่เอาไปกินนะมีพวกเนี่ย
ครับ
ของใช้ในครัวเรือนไปเอาไปลดค่าใช้จ่ายเพราะว่า
ของได้
พี่ไม่ต้องไปซื้อข้าวซื้ออะไรเลย เดี๋ยวให้เอาไปลดค่าใช้จ่ายนะเป็นกำลังใจให้
ครับพี่ขอบคุณครับ
เอออ่ะเลี้ยงแม่ให้ดีนะ
ขอบคุณครับพี่
เออมีอะไรก็บอกกันนะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ตลาดครับ อยู่ตรงข้ามบ้านพี่ชมพี่
ฮะ
ข้างบ้านช่างถมครับ
อยู่
ข้างบ้านช่างถมฮะ
ข้างบ้านยังทม
ครับ
อ๋อแล้วมามาเก็บแบบนี้นานหรือยัง
มาแล้วครับพี่
เลย
ขายช่วงหลังนี่ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
มาพี่ผมก็มาด้วยนะ
เลย
ครับ
เออ
ก็มาก็มาเมื่อเช้าพี่ชมก็ให้ไปเก็บกระดาษข้างหลังข้างบ้านยังไม่ได้ไปเลยพี่
แล้วไปขายไหน
เรียกครับเรียกครับโรงนี้
พักอยู่นู่นไอ้ตำบลไอ้วัดดงตาล
ครับ
เลยที่บ้านอยู่กับใคร
อยู่กับแม่ครับ
อยู่กับแม่
แม่แม่ไม่สบาย
แม่ไม่สบายด้วย
แม่เขาแบบหลงหลงหน่อย
อ๋อผมไม่ไม่
ก็อยู่กับหลาน
ที่ผมถามนี่ไม่เคยเจอพี่เลย
อ๋อผมอยู่พี่มาเนี่ย
พี่อะไรชื่ออะไร
ชื่อชัยยุทธครับ
พี่ชัยยุทธ
ครับ
โอ้โหได้ของเยอะไหมเนี่ย
พอได้พี่ยังไม่ได้คัดเลย
พอได้จะไปขายไหนเนี่ย
ถ้าเช้าก็มาขายได้ครับลุงเนี่ย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
ครับ
อืมอืมอืมเอาเดี๋ยว อ๋อนี่กำลัง
กำลังเก็บครับ
กำลังเก็บอยู่
ครับ ลอยน้ำ ลอยน้ำข้างๆตลิ่งเขาจะ
อ๋อลอยน้ำเหรอลอยลอยลอยว่ายเอาว่ายน้ำ
ไม่ใช่แบบข้างๆไอ้ขวดลอยน้ำมั่งอะไรมั่งก็เทขึ้นมาครับ
อ๋อขวดลอยน้ำมา
เขามาทิ้งแล้ว
เดี๋ยว
มันแอ่งน้ำที่เขาขุด
เดี๋ยวรอรอผมแป๊บนึง
ได้ครับพี่
ยืนรอนี่ยืนรอนี่ อ่ามานี่เอาพี่ชัยยุทธ
ครับพี่
ผมเตรียม
ครับ
ผมเตรียมผมเตรียมของไว้แล้วให้พี่อ่ะเพราะโอ้แม่ไม่สบายเหรอ
ครับพี่
เออมี เลยลงลงนะอยู่อยู่
ตอนนั้นเขาล้มไงพี่
เลยอ่านี่เอา นี่นี่เอาไปกินนะมีพวกเนี่ย
ครับ
ของใช้ในครัวเรือนไปเอาไปลดค่าใช้จ่ายเพราะว่า
ของได้ ครับ
พี่ไม่ต้องไปซื้อข้าวซื้ออะไรเลย นะ เพราะว่านานๆเจอกันที
แล้วตอนนี้ปลาเปิดก็หาไม่ได้พี่น้ำไม่ดีน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงครับ
ล่ะ น้ำขึ้นลงลงลงเนี่ย
มันขึ้นลงไวลงไวพี่น้ำเยอะ
อืมมาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ก็จัดใหม่แล้วกันนะเพราะว่าของตรงนู้นเยอะเลย
มันเก็บเลยครับ
อืมอ่ะ เอาไปกินเอาไปให้แม่
ครับพี่
แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบกว่าแล้วพี่
แปดสิบกว่าแล้ว อันนี้อันนี้ยา พวกยาพวกอะไรนะ
ครับ
ยาพวกสำลีพวกคารามายยาแก้ปวดอะไรนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
เออ ไม่เป็นไรเอาเอาไปใช้
ผมต้องไปนั่งคัดอีกทีพอดีเก็บมาก่อนกลับมานั่งคัดนี่ด้วยเก็บอยู่
โอเคโอเคพี่ชยุทธเนี่ย
เอ๊ะผมจะมานี่ประจำครับ
เออ
พอเก็บเก็บที่นี่เสร็จผมจะมาคัดตรงเนี้ย
เฮ้ย ผมไม่เคยเจออันนี้เอาเดี๋ยวให้เอาไปลดค่าใช้จ่ายนะเป็นกำลังใจให้
ครับพี่ขอบคุณครับ
เอออ่ะเลี้ยงแม่ให้ดีนะ
ขอบคุณครับพี่
เออมีอะไรก็บอกกันนะ
ครับพี่
อ่ะไปแล้วไปแล้วไปไป ครับ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ มาเยี่ยมมาเยี่ยมสามเดือนแล้วไม่ได้มา
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ครับไม่เป็นไรครับ
โอ
เพราะว่าถึง้เราวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาทั้งเลยก็โหดีครับ
เออเอาข้าวไปนะ
ครับ
แล้วพี่เล็กอยู่ไหมป้าเล็กอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับผมไม่ได้มาครับ
ไม่อยู่ ไม่ได้มาแล้ว
ครับ
อ่าเอาวางไว้ก่อน เอาไว้กินนะ
ครับ
เอออ่านี่ไข่วางไว้ก่อนนะครับ เอออุ้ยไข่แตกดูด้วยนะ เออเลือกเอานะ แตกใบเดียวแตกใบเดียว โอเคแล้วก็แล้วล้างแล้ว
ครับ
อันนี้พวกยานะ
ครับครับ
ยาพวกยารักษาโรคคารามายแก้ปวดแก้คันแก้อะไรนะ
ครับ
อ่านี่น้ำ
ครับ
เออมีเครื่องดื่มด้วยนี่ให้เครื่องดื่มด้วยอ่ะเอาไว้ชูกำลัง
ครับ
นะ ครับผมครับผมดีดีครับช่วยกันอ่ะเอานี่เก็บไว้นะ ไปเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมใหม่นะ
ครับ
มีอะไรก็บอกนะครับ
ครับ
อ่าโอเคไป สวัสดีครับป้าออน
จ้า
สวัสดีครับมาเยี่ยมครับ มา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 เออ ข้าวมาข้าวมา เป็นไงบ้าง
เป็นไง
สบาย
วันนี้สองเดือนไป
สองเดือนแล้วนะไม่
ตาลมันขึ้นเยอะ
ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลขึ้นเยอะ
ร้านห้าหม้อ
เอออ่ะ เอออ่ะครับอ่ะวางไว้เอาของมาเยี่ยม
จ้า
เออ เดือนกว่าสองเดือนแล้วมั้งผมไม่ได้มานี่นะ
สามเดือนพอดีค่ะ
สามเดือนแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
มาที่เจ็ดสามเดือนพอดีเนี่ย
โอ้ตายแล้วไม่ได้มานะอ่ะนี่ยานะพวกยานะดูอ่านฉลากดูนะ
จ้าจ้า
นะหมอนะ อันนี้มีวัตถุงสบู่มีไข่นะครับ
จ้า
ถุงเก็บไว้ใส่ อ่าน้ำ โอเค มาเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้านนั้นต่อ
เอออยู่อยู่อยู่
อยู่นะ
จ้าจ้า
อ่ะพระออนขออนุญาตนะ
สวัสดีจ้าโชคดีดีไม่ดีนะจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี อ่ะ อ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอานี้ก่อน
สวัสดีจ้าโชคดีจ้า
ถือไว้ถือไว้
จ้า
อ่ะโอเคนะ
จ้าจ้าโชคดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเยี่ยมน้องแป้ง อ่าไม่ได้มาร่วมสองเดือนแล้วนะสวัสดีครับน้องแป้ง พี่ไม่ได้มาสองเดือนแล้วมั้งนะแล้วได้ได้ได้นั่นไหมได้โยกไปนู่นไปนี่ไหม
ก็โยกอยู่ค่ะ
โยกอยู่นะ พี่
ไปบ้างไม่ไปบ้าง
พี่คณิษฐาเยอรมัน จำได้มอบให้ คันนี้สั่งมาจากนครสวรรค์เลยคันนี้ นะต้องเติมเติมลมเติมอะไรด้วยนะยังใหม่อยู่เพราะว่า พี่คณิษฐาจากเยอรมันส่งมาให้ มอบปัจจัยนะวันนี้พี่มาเยี่ยมนะ เดี๋ยวพี่วางไว้นี่เลยนะ มีข้าว ข้าวมาก่อนข้าวมาอ่า ข้าวมาข้าว ถุง อ่ะอันนี้ไข่ถือไว้ เออไข่เอาไว้กิน น้ำ อืม อืม อันนี้มีของพวกของกินของอะไร อ่ามียาด้วยนะรอบนี้มีถุงยามีครบยาครบทุกอย่างเลย มียา สามัญประจำบ้าน อันนี้อะไรเนี่ยมียาทุกอย่างเลย อ่านี่พี่มณฑล กองสิทธาพี่ ธนวันเนี่ยเขาทำเป็นถุงแบบนี้มาให้เลยนะจะได้ใช้ถุงก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้เอาไปใส่อะไรได้เนี่ยทำอย่างดีเอามาให้เยอะเลยพี่ก็มาแจกให้พวกเรานะ เออ เวียนหัวไม่สบายเพิ่งเข้าบ้าน
เดี๋ยวพอเข้ามาแล้ว
เออมามาเอาเข้าเอาเข้า ไม่ได้มาหายาย สองเดือนแล้วมั้ง
ใช่
เออไม่ค่อยเจอกันเลยเดี๋ยวผมวางนี่นะครับคุณยาย อืมครับ ได้ข่าวว่า
ครับ
คุณตา คุณตาจากไปแล้ว
จ้า
ทีนี้ยายก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อ๋อ ก็เป็นกำลังใจให้ยายถวาย
จ้า
อันนี้ยาครับอันนี้ยานะ
จ้า
พวกยาแก้ปวงแก้ปวดยาแก้แก้อังแก้ไอ ยาพาราก็มีไม่สบายอยู่ไหมใช่ไหม
พอพอถึงเวียนเวียนหัวเลย
เออจะจะได้จะได้กินยานอน อ่ะอันนี้เผื่อเผื่อได้เวลามานั่งคัดของจะได้มียากันยุงนะคุณยายนะ เป็นกำลังใจให้คุณยาย
ยุงเยอะ
ยุงเยอะ ยุงชุม อืม ไปขายยังไปขายยัง อ่ะอ่ะผมให้ อืมวันนี้ได้กี่บาทวันนี้ได้กี่บาท
ทีนี้ ไม่ได้เยอะหรอกวันนี้
เลย
เอาไปหมด
อ่าอ่าเอาเอาเดี๋ยวผมจะพยายามจะมาเยี่ยม ที่บ้านเลยนะตอนนี้ถ้าไม่เจอกัน
จ้า
<laughs> นะขอให้คุณยายแข็งแรงนะครับ
จ้า
อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีลุงโก้ เอามาเยี่ยมมาเยี่ยม
ครับ
สองเดือนแล้วอันนี้ยานะ
ครับครับครับ
ยาแก้แพ้แก้คันแก้ปวดมาหมดอ่ะเอามามาหมดเอามา มาเยี่ยมลุงโก้ เป็นไงบ้าง
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆอ่าแล้ว
ครับ
ขายของได้ ได้เยอะไหมเดือนนี้
ปีที่แล้วได้สองพัน
ได้สองพันเลยเหรอ
ครับ
เออดีเนี่ยดีดีดีได้สองพัน
เก็บไปสนุกสนุกครับ
ไม่สนุกแหละเป็นอาชีพเลยเก็บให้เป็นอาชีพเลยเป็นรายได้เราเลยเราเลยไม่ไม่เอา
ครับครับ ขอบคุณครับ
ตั้งใจเก็บเลย แล้วรถ รถพ่วงเป็นไง รถพ่วงเป็นไง
รถพ่วง ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้เพราะปวดกลางขา
อ๋อปวดกล้ามขา
ครับ
อันนี้ยากันยุงเอาไว้จุด ตอนที่คัดแยกของนะ
ครับครับครับ
อ่า เดี๋ยวจะมาเยี่ยมตลอดนะ
ครับ
เออ
ไม่ได้เจอแล้ว
เออได้ต้องเป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วสองเดือนแล้วนะ
กี่เดือนเนี่ย
อืมนะลุงโก้นะสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับครับ
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมทุกเดือนนะอ่าไปเดี๋ยวผมขออนุญาตลาลุงโก้
ครับครับโอ้สาธุ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ครับครับ
โอเคครับ